สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำตำเห็ดรวมใส่หมูยอกัน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี น้ำปลาร้า น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา น้ำมะขามเปียก วันนี้เราใช้พริกจินดาสีแดง พริกขี้หนูแห้ง กระเทียม มะนาว มะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง ถั่วฝักยาว หมูยอวันนี้เราใช้หมูยอเป็นสูตรพริกไทยดำนะคะ เห็ดก็จะมีเห็ดชิเมจิ เห็ดออเรนจิ เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทองค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เริ่มต้นเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลวกเห็ดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลวกเห็ดกันก่อนเลยค่ะ เห็ดค่ะที่เราเตรียมไว้ เห็ดออเรนจิลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดชิเมจิค่ะ เห็ดจะค่อนข้างสุกง่ายนะคะ ตามด้วยเห็ดหูหนูค่ะ เราชอบทานเห็ดไหนเยอะเราก็ใส่เห็ดอันนั้นเยอะได้นะคะ เห็ดเข็มทองค่อยใส่ไปสุดท้ายเลยค่ะ เห็ดเริ่มสุกแล้วนะคะ วิธีสังเกตเนี่ย เห็ดจะเริ่มนิ่มลงนะคะ เห็ดจะค่อนข้างสุกง่ายค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ เห็ดเข็มทอง เสร็จแล้วค่ะ เรายกขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนนะคะ น้ำไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราลวกหมูยอต่อเลยค่ะ หมูยอใส่ลงไปเลยค่ะ หมูยอก็ลวกไม่นานนะคะ ให้ผ่านความร้อนนิดนึง หมูยอเราเอาขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตำกันเลยค่ะ กระเทียมกับพริกค่ะ วันนี้เราใช้พริก2อย่างนะคะ พริกจินดาสีแดงกับพริกขี้หนูแห้ง เผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ เราจะตำพริกพอหยาบนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้เราแช่น้ำอุ่นเอาไว้นะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกไปประมาณ3ช้อนค่ะ น้ำตาลเคี่ยว เราใส่ไป1ช้อนก่อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำตาลเคี่ยวจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ มะนาวค่ะ เราใส่มะนาวไป1ลูกก่อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้าค่ะ เราใส่ไป1ทัพพีกันค่ะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเลย เรายังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราขอชิมรสชาติก่อน เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ตำเห็ดรวมหมูยอของเราก็จะต้องมีรสชาติเผ็ด เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ เมื่อได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ เห็ดที่เราลวกไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดจะค่อนข้างอมน้ำนิดนึงนะคะ ตามด้วยหมูยอ ผักชีฝรั่งค่ะ เพิ่มความหอม เราไม่ต้องตำนะคะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มเผ็ดได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาตำเห็ดรวมใส่หมูยอ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ